4 ประตูยกสูงโคตรสวยราคาโคตรคุ้มนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ12,000มิตซูบิชิไทรทันคันนี้เลยจ้ะรีบมานะ4ประตูยกสูงออโต้มีคันเดียวไทรทันเนี่ย มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ รถสวยจัดรถบ้านมาอีกคันหนึ่งนะวันนี้เห็นเลย รถขายดีเหมือนกันนะครับไทรทัน4ประตูออโต้จ้า คันนี้บอกก่อนเลยนะ <laughs> มาไวไปไวเลยทุกครั้งที่มานะไทรทันโฉมนี้นะครับตัวนี้เป็นโฉมปี 19.20 นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญเป็นตัว 2.4 GT ด้วยนะก็คือออปชั่นค่อนข้างเต็มเลยนะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะรถ 19.20 ก็ตีไปประมาณแล้วสักรถประมาณแล้ว3ปีเศษๆ คันนี้วิ่งอยู่ 100,000 กิโลถ้วนๆนะครับ 100,000 กิโลเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณตีไปประมาณสัก 30,000 โลแล้วกันนะถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเจ้าของเดิมรักษามากนะครับมีแต่งล้อมาด้วยนะครับอันนี้เป็นล้อเป็นแบบแนว terrain นะแต่เป็น 16 นิ้วนะของ Hamer นะครับสวยดูแมนมากนะครับดูออฟโรดจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ออปชั่นเข้ามาเต็มเนี่ยเจ้าของเขาใส่พวก accessory มาด้วยนะครับแล้วไทรทันเนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือรูปทรงที่เขามีเหลี่ยมสันแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีสปอยเลอร์เป็นแบบนี่ ติดอยู่กับฝาท้ายมาให้ด้วยนะปกติปิกอัพ truck จะไม่ค่อยเห็นนะตัวนี้มีสปอยเลอร์ติดฝาท้ายมาด้วยพอ minor change มาแล้วตัวนี้เป็น minor change นะหล่อขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันรถคันนี้เนี่ย น่าใช้แค่ไหนมาดูโครงสร้างกันก่อนว่ารถคันนี้ดีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าเทคโนโลยีเขาสุดนะเพราะตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เทอร์โบนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ VG เทอร์โบนะเทอร์โบแปรผันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยรีดแรงม้าได้ถึงสูงถึง180กว่าแรงม้าเลยนะ บวกกับตัวนี้ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ8 สปีดด้วยจ้านะถือว่าเป็นตัว คือในบรรดากระบะ4ประตูเนี่ยผมเรียกว่าเทคโนโลยีเขาสูงอันดับต้นๆแล้วถ้าในรถญี่ปุ่นด้วยกันก็เรียกว่าสูงสุดละเพราะแรงม้าก็รีดไม่ได้สูงสุดแต่เครื่องแค่ 2.4 ลิตรนะแล้วก็ เกียร์ก็ใช้เกียร์ออโต้8 สปีดด้วยนะอันนี้เจ๋งมากนะคู่แข่งยังใช้6 สปีดอยู่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถคันนี้สวยไหมนี่ให้ดูก่อนเลย รถ น็อตนี่ไม่มีขยับแน่นอนนะรถสวยมากนะครับ sealer สวยเดิมหมดนะครับอันนี้ผมขยับให้ดูนะ นี่ นี่ให้ดู sealer เลยนะ ก็สวยนะตัวนี้รถเดิมเจ้าของรักษามากนะครับอันนี้มือเดียวนะออกห้างป้ายแดงมือเดียวมาเลยนะเนี่ยให้ดูดิ sealer สวยกิ๊บเลยนะฮะ ก็เรียกว่าเนี่ยตัวจุด spot ต่างๆก็เดิมหมดนะครับ ด้านในซอกนี่ให้ดูนะครับน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะด้านในนะแล้วก็ตัวน็อตนี่เห็นไหมบางโคนไม่ขยับนะคานอันนี้เดิมกลมดิกเลยนะฮะ สวยมากนะอันนี้ให้ดูเลยนะฮะสวยกริบเลย คือรถเดิมจริงนะผนังอะไรนี่เดิมหมดแน่นอนตัวนี้เนี่ยบอกให้ก่อนด้านหน้าเนี่ยผมให้10คะแนนเต็มนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดูด้วยนะครับว่ารถคันนี้ด้านหลังเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับก็ จะบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยก็เนี่ยให้ดูฝาท้ายเนี่ยน็อตไม่เคยถอดนะ น็อตเดิมหมดนะครับ ยังเปียกอยู่เลยนะ <laughs> อันนี้เพิ่งล้างมานะครับนี่ล้างมาแล้วให้ดูเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยเรียกว่ารถสวยจัดอยู่แล้วนี่ ตัว รอยอาร์คต่างๆเดิมนะครับรถสวยนะครับเนี่ยไม่มี รอยซ่อมเลยรถสวยนะ จุด spot ต่างๆสวยเดิมหมดเลยนะครับรถสวยจริงนะ นี่ให้ดูเลยแล้วตามซอกเซิร์กเนี่ยไม่มีสนิมเนี่ยคือเรียกว่าใช้รักษาจริงนะครับ liner มีให้พร้อมนะของมิตซูนะครับ ด้านล่างรถกระบะต้องดูด้านล่างกันนี่ ด้านล่างก็โดยรวมถือว่าดีนะ รถใช้ไม่เยอะอยู่แล้ว 30,000 กว่าโลเนี่ยดูนี่แหนบเนิบนี่ ไม่มีรายละเอียดไม่มีสนิมสนมอะไรไม่มีนะฮะรถสวยเดิมจริง นะ ก็ให้ดูโดยรวม โครงสร้างรถ10คะแนนเต็มเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เอาละภายในนะครับ ข้างนอกสีเทาเข้มข้างในโทนสีดำสวยเลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นหนังจากโรงงานมาเลยนะตัดเย็บจากโรงงานมาเลยดูดีนะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นตัว GT ยังไม่ใช่ GT Premium นะเบาะยังเป็นเบาะปรับมือนี่เลื่อนสไลด์แบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ปรับมือนะแต่โดยรวมเนี่ยข้างในเขาตกแต่งเป็นหนังหมดแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันภายในตัว GT นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าภายในก็จะเหมือนกันกับพวกตัว GLS หรือ GT Premium จุดต่างจาก GLS ก็คือเขาใช้ปุ่มสตาร์ทแล้วนะเป็นกุญแจแบบ Smart Key นะคือให้ดูง่ายๆถ้าเป็น GLS เนี่ยกุญแจเขายังเป็นแบบเสียบอยู่แต่นี่ GT จะเป็นกุญแจแบบ Smart Key แล้วก็มีปุ่มสตาร์ท วิธีดูง่ายๆนะแต่ถ้าเป็น GLS Premium เขาจะได้เบาะไฟฟ้ามาด้วยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เป็นเบาะปรับมือนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิ่งอยู่ 108,585 กิโลนะครับคือถ้าเทียบประมาณนี้ก็คือวิ่งประมาณ 30,000 โลนะครับต่อปีก็ถือว่ารถวิ่งไม่เยอะนะถือว่าโอเคมากเลยนะครับแล้วก็รถเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพนี่สมบูรณ์จริงเนี่ยผมให้ดูนะพวงมาลัยหนังเหนิงเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะเบาะมีรอยยับบ้างนี่เราให้เฮดูเลยเบาะมีรอยยับบ้างนะมีการใช้งานแต่ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเขามีมาให้ก็ค่อนข้างครบนะจออาจจะเล็กไปนิดนึงไททันเป็นอย่างนี้แหละนะ ก็จอเขาจะอยู่ประมาณสัก7นิ้วนะผมว่านะแล้วก็ให้ดูกล้องถอย มีกล้อง360นะจ๊ะ <laughs> จะหาว่าอย่างนี้ถึงจะเล็กแต่ option มาครบนะคือตัวนี้ GT เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องรอบคันเลยนะฮะกล้องหน้ากล้องข้าง ก็ได้ดู360เลยนะครับแล้วก็กล้องหลังก็มีมาให้เรียบร้อยมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยอันนี้ถือว่าโอเคมากนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างครบแอร์เนี่ยตัวนี้เขาให้แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะจ๊ะถือเป็นตัว GT แล้วเนี่ยก็ได้แอร์ดิจิตอลเลยไม่มีแอร์บิดแก๊กๆไม่มีละอันนี้ถือว่ามิตซูเขาจัดเต็มมาให้นะครับ ตัวที่ผมอยากจะเน้นก็คือเกียร์ ตัวนี้ต้องบอกเลยเกียร์ตัวนี้ใช้เกียร์แบบ ออโต้8 speed เลยนะ คือเทคโนโลยีนี้หลายยี่ห้อไม่มีหรอกนิสสันนาวาร่า NP 300ก็7 speed Hilux Revo ก็6 speed ถ้ารถญี่ปุ่นด้วยกันตัวนี้เจ๋งสุดแล้ว อัตโนมัติ8 speed นะครับอันนี้ขับดีมากนะ match กับ ตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร 180 กว่าแรงม้านี่สบายๆ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัย multifunction อะไรมีมาครบนะ option ค่อนข้างเต็มคือเรียกว่าเอาความสะดวกสบายเนี่ยสบายเลย option เหลือๆล้นๆนะครับ ตัวนี้ภายในประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของประวัติรถกันบ้างประวัติรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมแจ้งผิดไปนั่นเมื่อกี้แล้ว รถนะครับตัวนี้เนี่ยปี 2020 แท้นะผลิต 2020 แท้เลยไม่ใช่19 แสดงว่ารถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถ 3 ปีนะจด 2021 นะเขาจดข้ามปีไปนะครับแต่รถก็ประมาณ 3 ปีแหละก็วิ่งอยู่ประมาณ 30,000 โลอย่างที่ผมบอก แต่ 2020.21 นะยอดจัดได้เยอะกว่าเดิมอีกอันนี้บอกให้ก่อนเลยนะจัดล้นๆจัดล้นๆเลยนะครับงั้นรถคันนี้เนี่ยสบายๆนี่181ม้าที่ผมบอกนะครับแล้วก็ รถเนี่ยเจ้าของเดียวรถเจ้าของเดียว เช่าซื้อผ่านธนาคารกรุงศรีนะครับปิด เรียบร้อยแล้วนะอันเนี้ยก็ปิดเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นเจ้าของเป็นผู้หญิงด้วยนะครับก็อันเนี้ย เรียบร้อย คือเรียกว่าปิดสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วก็มาขายผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีภาระผูกพันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้โอนเข้า Exclusive Motor ด้วยนั้นคุณลูกค้าก็สบายใจได้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ย เอาไปเนี่ยใช้ได้เลยโอนได้แน่นอน 100% เพราะโอนเข้าบริษัทเราเรียบร้อยหมดนะครับและที่สำคัญรถคันนี้ผมต่อภาษีให้เรียบร้อยด้วยนะปีหน้าเพราะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องต่อภาษีอีกด้วยรถกระบะ4ประตูต่อภาษีแพงนะอันนี้ผมต่อให้เรียบร้อยเอาละ อันนี้เราเห็นถึงความคุ้มค่าแล้วนะแล้วก็ความสวยงามของรถภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาคุ้มค่าไหมคุ้มค่าแค่ไหนมาดูกันเลย รถคันนี้นะครับพอรู้เป็นปี 2020 นี่ยิ่งคุ้มเลยนะเป็น 20.21 เลยเพราะฉะนั้นโคตรคุ้มรถคันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยออกห้าง 933,000 บาท โอ้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ผมขายแค่นี้รถผ่านไปต้องบอกว่า2ปีนะ 619,000 บาทประหยัดไปแล้ว 300,000 กว่าบาทจ้า โคตรคุ้มเลยนะรถ2ปีกว่าผ่านประหยัดไปแล้ว 300,000 กว่าบาทคุณลูกค้าหาอยู่รีบเข้ามาจองกันนะครับ Mitsubishi Triton หากระบะ4ประตูยกสูงออโต้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะ budget เนี่ยถูกมากคือถ้าคุณไปหารถปีนี้ของพวกเลโวเนี่ยต้องซื้อกันนู่น 700,000 กว่าบาทอันนี้ 600,000 ต้น โอ้โหคุ้มค่ามากฟรีดาวแน่นอนเพราะว่าบอกแล้วว่าปี 2020 จด 2021 ฟรีดาวผ่อนเดือนหนึ่งไม่เกิน 12,000 เอางี้คุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แน่นอนนะครับเอาล่ะรถสวยๆนะ ยังมีให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor ของเรารีบเข้ามาจองกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาด ดูรถสวยๆที่ Exclusive Motor ของเราที่จะเข้ามาทุกวันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ